หน้านี่หน้าฝนบะเฮ็ดกะนอบะนอกะเฮ็ดมาวันนี้ยะน้ำพริกน้ำปูใส่ส้มบาคูกินกับนอต้มนี่มันเปิงกันแต่แต่น้ำพริกน้ำปูอย่างมาใส่น้ำนักแต่ว่าสูตรนี่ใส่ส้มบะขูดมันเหมาะครับใส่น้ำนักๆเอาไว้จำจนเข้าในปุ้นล้ำหนาลองเนี่ยพอ
มาครับมาครับมาครับมาแยะน้ำพริกเปอร์เลอด้วยกันครับผม
น้ำพริกน้ำปูใส่ส้มบะขูดบ้านผมห้องว่าน้ำพริกเปอร์เลอเนอร์ครับกินกับหนอต้มใหม่ๆหวานๆอย่างอีเหมาะขนาด
หน่อไม้ต้มขาวๆใหม่ๆนี่ต้มคนเดียวเนาะ
หนอที่เฮาต้มคนเดียวจะได้มันก็ตึงหวานแต่ว่าถ้าไปซื้อที่เปิ้นต้มมาฮื้อนะเลี้ยงอำซำฮื้นฮื้นกับเปิ้นยังบ่ต้มฮื้อหวานๆก่อนเอามาขายนะครับเนาะ <laughs> หนอต้มเอามาปาดหัวแล้วก็ปาดที่มันแข็งๆออกล้างทำความสะอาดเตรียมไว้ก่อนครับบางคนบอกเห็นหนอแล้วเจ็บหัวเข่ามันแต่ก็ครับกินหนอแล้วเจ็บหัวเข่านี่มาน้ำพริกเปอเลอสูตรเอาอย่างมากินแรงใส่เกียชูรสพริกแดงพริกหนุ่มซอยจักไคร้ใส่ไปตัวเนอะใส่จักไคร้สักเก้ามันหอมดีนะจักไคร้บะท่าซอยทีซอยหยาบๆได้เคี่ยวได้ครบตัวครับตำทุกอย่างหมอกบะลบครบครับบะท่าแล้วแต่ครับผมจากนั้นก็ใส่น้ำปูลงไปน้ำปูเอาอย่างมากินแรงน้ำปูใหม่ขนาดเก้าสิบกรัมห้าสิบบาทกะจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทถ้าซื้อหลายกระปุกคุ้มกว่านะเพราะว่ากะจะส่งกึดรอบเดียวที่สี่สิบบาทเนาะสนใจสั่งซื้อก็ตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยครับใส่น้ำปูลงไปแล้วก็แต้วน้ำสักน้อยคนคือทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีกำนี่ผมก็จะใส่ของเด็ดลงไปครับส้มบะขูดผมใจส้มบะขูดแตนส้มบะนาวนะเพราะว่าส้มบะขูดมันส้มจี๊ดแล้วก็หอมแบบสุดยอดอู้ถึงน้ำพริกเปอร์เลอร์สูตรนี่ยามน้อยผมมากขนาดครับเลิกเฮียนมาอาหารคนเฒ่าเป็นต้มนอในปิ๊บเดือดบดบดผมก็จะไปตำน้ำพริกเปอร์เลอร์สูตรนี่เลยครับเอามากินเอามาจำกับนอต้มใหม่ๆกินอิ่มแล้วก็ออกไปเล่นไปเตะบอลไปปั่นรถถีบกับเพื่อนๆกึดเติงหาสมัยเป็นละออนแต่แต่สมัยไอ้หนาฮั่นสมัยไอ้หนามาเลย <laughs> มาครับน้ำพริกเปอร์เลอร์สูตรเอาอย่างมากินแรงก็เซ็ตเรียบร้อยจัดเสิร์ฟพร้อมกับนอต้มหวานๆบอกได้เลยว่าหอมน้ำปูหอมส้มบะขูดหอมจักไข่ตึ้งตึ้งน้ำลายปุขนาดเข้านึ่งมีนายเอามาจำตัว
มาครับมาครับมาครับมาจิ้ม น้ำพริกน้ำปูสูตรของอย่างมากินแรงกับนอด้วยกันครับ เมนูเข้าพรรษาเนาะจัดเมนูนี้เลยครับน้ำพริกน้ำปูหรือว่าน้ำพริกเปอร์เลอร์นะครับบ้านผมห้องเนาะ ใส่จะไคร้ใส่ส้มบะขูดเลยครับ มา ส้มเอ็ด เหมาะครับ หอมน้ำมะขูดนะครับเนาะ น้ำพริกน้ำปูสูตรนี่นะ ใส่น้ำนักๆนะครับเนาะ เวลาจำเข้าครับละลายในปาก มันส้มนะครับเนาะนะ เผ็ดส้มหอมน้ำปูครบรส อืม นี่เป็นนอ นอต้มคนเดียวนะครับ นี่ จิจำน้ำปูไปเนาะ สุดยอด อืม โอดน้ำพริกดู <laughs> มาครับ หน่อที่เขาต้มคนเดียว มันซ้ำหวานนะครับเนาะ อืม พอดีครับ พออย่างหลวงพ่อนอแล้วครับผม มาครับเหมาะ อืม ถ้าได้กินตอนที่เป็น ต้มหม้อต้มหน่อแล้วปดหม้อใหม่ๆซ้ำให้นะครับ ตำน้ำพริกนี่จำนะครับเนาะ สุดยอด แล้วก็ น้ำพริกเปอร์เลอร์นี่นะ กับผักแว่น คือ อืม อืม มาท่ากับ หมูทอดไก่ทอดต้องกับแคบหมูนะครับ ข้าวนึ่ง น้ำพริกเปอร์เลอร์น้ำพริกน้ำปูเปอร์เลอร์ แล้วก็หน่อไม้ เต้าอี้คือเดอะเบสแล้วครับอืม เหมาะ อืมขออนุญาตนะครับเนี่ย กระดุกกระดิกลงไปครับ มา มันตึงคือ น้ำพริกน้ำปูมันกินง่ายมันส้ม น้ำพริกน้ำปูสุดนี่นะฮะ ถ้ามีหมูก๋วยเตี๋ยวนะครับนะ ซับหมูก๋วยเตี๋ยวเอาน้ำพริกน้ำปูนี่คลุก กลายเป็นตำมะเต้ใส่น้ำปู ใส่ส้มมะขูดสูตรเอาอย่างมากินแรงคือ เหมาะล่ำครับเอา เอาซาจิ้นมาแลกย้อมก็ฮะ <laughs> เนี่ย อืม เหมาะ หน่อแบบนี้เนาะ หน่อที่อันจะมี ส้มๆยี่นะ สีมันส้มๆนะครับเนาะ หวานนะครับนี่ กับป่าจอมกะล้ำ เผ็ด คลุกคลิกน้ำพริกลงไป กุ้ยด้วยกันครับ รายการ อยู่ง่ายกินง่ายครับ คนเมืองเรานะครับเนาะ มีน้ำปู มีหอมเตียม มีพริก มีหน่อ เนี่ยน้ำพริกน้ำปูกินได้แล้ว แล้วขาดไปนะครับเนาะ ประหยัดกะ เอาช่วงนี้ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะ ครับ เผ็ดส้มหอมน้ำปูนี่ รายการขนาด สุดยอดครับ เนาะ